สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เทศบาลตำบลคลองขุด เราจะพาทุกท่านไปร่วมโครงการ MOI WASTE BANK Week ปักธงความสำเร็จ 1 อปท 1 ธนาคารขยะ 22 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาที่เทศบาลตำบลคลองขุด นายสุนทร พรหมเมศ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด เป็นประธานเปิดโครงการ MOI WASTE Bank Week ปักธงความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ โดยมีนายจรูญ ยิ้มเยื้อน รองนายก นายชำนาญ พรหมดวง รองนายก สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลคลองขุด หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลตำบลคลองขุด พร้อมด้วยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประธานชุมชน พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ
การจัดการขยะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนต้องช่วยกัน เริ่มด้วยการคัดแยกขยะในบ้านเรือนของตนเอง แยกขยะก่อนทิ้ง โดยใช้หลัก3 ซอ ได้แก่นะครับ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ ทั้งนี้เพื่อลดปริมาณขยะ ซึ่งการจัดการขยะของชุมชนนั้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการจัดการขยะต้นทาง เพื่อให้บ้านเรือนมีความสะอาด ชุมชนมีความสะอาด และบ้านเมืองของเรามีความสะอาด มีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่นะครับ ช่วยกันรณรงค์และขับเคลื่อนนะครับโครงการนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ปักธงชัยความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะกับผมขอขอบคุณกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และประชาชนและพนักงานเทศบาลที่มาร่วม งานในครั้งนี้
สำหรับเทศบาลตำบลคลองขุด เริ่มจัดตั้งธนาคารขยะเมื่อ 18 มกราคม 2567 โดยได้รับความร่วมมือจาก 2 ชุมชนประกอบด้วย ชุมชนท่าจีนเหนือ และชุมชนบ้านนาแค ซึ่งโครงการครั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำระบบการจัดการปัญหาขยะมูลฝอยมาใช้ในครัวเรือน ภายใต้หลัก 3R คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ จากโครงการดังกล่าวนะครับ เทศบาลตำบลคลองขุด มุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนสามารถคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนำไปรีไซเคิลสร้างรายได้คืนสู่ชุมชนครับ โดยกิจกรรมดังกล่าว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้มีระบบสวัสดิการชุมชน ร่วมกับสมาชิกธนาคารขยะ ซึ่งในวันนี้เทศบาลตำบลคลองขุด สามารถจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนได้สำเร็จแล้ว และได้ร่วมกันปักธงชัยประกาศความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ ทำให้เทศบาลตำบลคลองขุด เป็นเทศบาลที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ลดปัญหาขยะในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุด รายงาน
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา